วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับ เรายังไม่ได้เล่นกันนานนะครับผมก็ คลิปนี้ก็จะบอกทุกคนว่า คือมันจะมีช่วงที่ช่องเราหายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เนื่องจากมันโดนเรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละครับ ทุกคนผมก็ ใครที่ดูคลิปนี้นะ ผมก็อยากให้ทุกคนไปแบบสมมติถ้าเกิด YouTube ผมมัน stream ไม่ได้อย่างเงี้ยผมอาจจะให้ทุกคนไปดูกันที่แอป TikTok แทนนะครับ ชื่อช่องว่าเนี่ยชื่อช่องเหมือนกันเลย NJS Gamer แต่ว่ามีจุดแล้วก็คำว่า star นะครับ ลองพิมพ์หาว่า NJS Gamer ก็น่าจะเจอนะครับ ที่ลงคลิปไว้เยอะๆนะ โอเคครับ เกมนี้ตา4 บาทนะ เรา ขาย โอเคครับ ขายตัวเลยก็ได้นะทุกคน เพราะว่ายังไงเราแพ้ต่อเนื่องอยู่แล้ว เก็บ stack เงินไปดีกว่าครับ รอบนี้ ผมมองว่าง่ายกว่า เก็บ stack เงินไปโอเคกว่าครับ โอเค สมุดเขียว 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 ฟอเรนติโน เดี๋ยวขอล็อกไว้ก่อนนะครับ ได้เล่นฟอเรนแน่นอนนะ แบบนี้นะครับ สไตล์นี้ สบายๆเลยนะครับทุกคน โอเค มีคนเล่นเป็นนาคอสกับบัตเตอร์ไฟค่อนข้างเยอะนะครับ เท่ากับว่าเกมนี้นอร์แมนเยอะ นอร์แมนเยอะจะแก้ยังไง ผมว่ามันแก้ไม่ยากนะ นอร์แมนเยอะแบบนี้นะครับ เราสามารถ แก้ทางได้หลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ โอเค แพ้รอบนี้ไม่เป็นไรนะครับแพ้ต่อเนื่องคือถ้าเราเล่นตา4บาทอะเราจะยอมแพ้ถึงแค่รอบ5นะครับเพราะว่าตา4บาทเราเสียเลือดค่อนข้างเยอะนะเราไม่อยากจะเสียเลือดเพิ่มมากไปกว่านี้นะครับ ก็จะยอมแพ้แค่นี้พอนะทุกคน แพ้แค่นี้พอนะครับ ทึบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ ขึ้นเร็วนะ โอเคสวยงามฟอเรโน่สมุดเขียวไป จริงๆผมอยากได้ไฮยาเตะนะครับแต่ว่ามันหาไม่เจอนะต้นเกมเล่นไฮยาเตะได้ไหลยาวๆแน่นอนนะทุกคนนะ จังหวะนี้นะครับ โอเคโอ้โหสมุดเขียวตัดเลือด พลังคาเฟนี่ต้องเข้าแล้วป่ะทุกคน คาเฟนี่น่าเล่นจัดเลยว่ะมีคนเล่นเม้นป่ะวะ ผมว่าจะลองเล่นเม้นคาเฟนี่ดูนะรอบเนี้ย ผมโคตรอยากเล่นเลยเม้นคาเฟ่อะเม้นเก่งนะเว้ยทุกคน เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูทุกคนเดี๋ยวรอดูครับ ผมโคตรอยากเล่นเม้นคาเฟ่เลยจริงๆแบบนี้ไปก่อนนะครับ เม้นคาเฟ่ผมว่าก็โอเคอยู่ โอเค เงียบกริบเลยเว้ย โอ้โหอันนี้ออฟมาใจทุกคนตอนนี้ผมอาจจะไปเล่นพวกเดมิหรือไม่ก็ ถ้าผมไม่เล่นเดมิผมอาจจะเล่นอีลิเมนต์นะครับแต่ว่าบ้านนี้เหมือนจะเล่นเมนต์เหมือนกันนะ โอเคของแบบนี้เล่นเมนต์ได้ เล่นเดมิกอสได้ครับ โลทีนึงได้แกล็กโอเคกิกซี่ ผมว่ากิกซี่ใส่ของแบบนี้ก็เก่งนะทุกคนจริงๆลง3เมตรเก่งกว่านี้นะครับแต่ว่าลงแบบนี้มาแล้วก็เล่นแบบนี้ไปก่อนนะ คิดว่ามันจะมีคนแบบ ว่า stun ซ้ายขวาไงแต่ว่าเห็นปะมันจะมีคนแบบเล่นแบบเนี้ย เล่นเบต้าตีเป่าเข้ากลางอะไรประมาณนี้ครับทุกคนแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสนะรอบนี้เรา สบายครับ ไม่ต้องซีเรียสเลยสบายๆเลยตอนนี้ สบายๆรถถังเหรอนี่เจอรถจิ๊บเข้าไปหน่อยเป็นไงล่ะ มีคนเล่นเทล1บ้าน2บ้านคือตา4 บาทอะหมอเล่นเมนนะเพราะคนเล่นเทลกันเยอะนะครับ เราเล่นเป็นช้างลงช้างล้างน่าจะ easy นะทุกคน โอเค โลทีนึงได้แกล็ก2ดาว แกล็ก2ดาวผมมองว่ามันก็ยังแบบ ช้างไม่มีเลยจะไปเล่นกงเล่นแก๊กผมว่ายังนะตอนนี้ยังนะครับ เดมิกอสเล่นได้แต่หาไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวปัญหานะคอสเหลือ9ตัวเอง คนอื่นแม่งได้ตัวกันไวมากนะครับอันนี้ element 4 3เมตรเอง น่าจะขาดซิลนะบ้านนี้ ถ้ามีช้างจบเลยวะรอบนี้ผมมั่นใจเลยมีช้างจบจริง มีช้างเรื่องเงียบนะตานี้นะครับ โอ้โหเจอบ้านเม้นอีกแม่งเอ้ยชีวิต โอเค ตัดเลือดทำงาน สวย ถือว่าใช้ได้นะครับตานี้ตัดเลือด เฮ้เหลือช้าง โอ้โหยิงช้างไม่ตายอีกแม่งเอ้ยช้างมีอะไรอ่ะโอ้โหสะท้อนสร้อยเลือดน่าจะเสมอนะเรียบร้อย โอ้ my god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  ทุกคนโอ้สแต็กเสียตายแล้ว ได้ตูเลนมาตัวหนึ่งกิกซี่โลได้ช้างโอเค ได้ช้างได้ฟอเรนติโนแบบนี้ก็ต้องซื้อไว้ก่อนนะครับผม ไม่ซื้อก็แย่นะรอบนี้ยอนอาจจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ยอนอาจจะไม่ได้เล่นแล้วตอนนี้ เราจะเล่นเป็นช้างหรือไม่ก็ช้างเดมี่อ่ะเล่นได้หมดเลยครับ ช้างเดมิกงเดมิกอสเล่นได้หมดนะ โอ้ตอนนี้อยากแพ้ว่ะ โอเคได้แพ้สมใจไหมล่ะตอนนี้ เรียบร้อยครับ โอเคไม่เป็นไรนะทุกคนใจเย็นครับ ตอนนี้ โอเคฟอร์เรน2ซื้อมาก่อนขึ้นเวล ขายตัวที่ไม่ได้ใช้ไปก่อนนะกันมวย นี่อันนี้ไม่ได้ใช้หมดเลยนะครับ ไอ้พวกนี้คือเราไม่ได้ใช้แล้วนะ ใช้เป็นตัวอื่นแทนนะโอเค วาเลนติโน่2ดาวเล่นได้ บ้านแรกฟอร์ซับบ้าน2เทลบ้าน3นาคอสบ้าน4เทลเนี่ยเล่นช้างได้นะบ้านนี้ช้าง2ไปแล้วโอเค หาเดมงเดมิมาเล่นครับตอนนี้ต้นเกมเล่นบีดไม่โหดนะ carry ก็เล่นไม่ค่อยได้ด้วยนะครับเพราะว่าบ้านนี้แม่งมีสะท้อนช้างเห็นปะ สะท้อนช้างสร้อยเลือดเราต้องหาพวก damage เวทแรงๆเช่นเดมิแหละเหมาะสุด เนี่ยสร้อยม่วงเนี่ยเหมาะแล้วเกมนี้ทุกคนเชื่อดิ ช้างคาเฟ่เนี่ยโอ้โหเข้าทางผมเลยเนี่ย เข้าทางผมเลยเกมเนี้ย นี่คาเฟ่นี่ตัดเลือดนี่ ช้างออฟนี่สร้อยม่วงเนี่ย เดี๋ยวทุกคนรอดูแล้วกันว่ามันโหดขนาดไหนนะครับ โหดแบบสุดๆอะเกมเนี้ย พิกซี่เก็บไว้ก่อนเผื่อได้เทลขาดอะไรบ้างวะ ขาดแค่แอสเซนกาตัวเดียวโบเคนมีเปล่า โบเคนไม่มี โบเคนไม่มีแบบนี้สนุกครับบอกเลย แบบนี้มันแล้วทุกคนถ้าโบเคนไม่มีคาเฟนี่รับจบนะ ปืด เป็นไงล่ะหมดไหมอะแบบเนี้ย หมดดิผมว่าหมดนะแบบเนี้ยช้างล้างโอเค สวยครับ ไหลยาวๆนะเกมนี้ ไกอาช้างดิโอ้ แข็งปากอะบอกเลยแข็งปาก ใครจะสู้เราได้วะตอนนี้ โอ้โหเรามีคาฟงเรามีคาเฟ่ คาเฟ่นี่2ดาวยังได้เลยเกมเนี้ย ได้แอดการ์ด้วยทุกคนว่าไงอะตาเนี้ย4แล้วเนี่ย เรามี4แล้วเนี่ยทุกคนว่าไง ตาเนี้ย เรามี4แล้วเรามี4แล้ว4แล้ว น่าจะไหวนะรอบนี้ เพราะเรามีที่มันจะไหวเนี่ยเพราะว่าเรามีคาเฟนี่เว้ยมันเลยโหด อันเนี้ย โดนเป่าแตกเลยเว้ยเฮ้ยตานี้ช้างล้าง สวยแทง เฮ้ โอ้โหโดนลำว่ะนาคอสแม่งลำแรงว่ะทุกคน รอบนี้อาจจะไม่รอดว่ะ เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยแม่งลำแรงจริง โอเมนโลทีนึง เหมือนจะได้ซิล2ดาวนะขายกิกจี้ทิ้งซื้อซิลซื้อตัวนี้ขึ้นเวล อันนี้ไม่น่าได้ใช้ อันนี้ไม่น่าได้ใช้ เบต้าแทนดีป่ะวะ เบต้าแทนฟอร์เรนแล้วก็เป่าเหลี่ยม ฝั่งนี้ ก็ไม่แย่นะผมว่าแบบนี้ก็โอนะครับ คือผมหาเดมิไม่เจอไงผมหาเดมิเจอก็สบายมีคนมีโบกว่าทุกคนปล่อยแม่งนะ ปล่อยเลยนะครับแค่โบเคนอันเดียวไม่ตายหรอกเกมเนี้ย เชื่อผมดิ เนี่ยตีหนึ่งทีเป่าเข้ากลางเนี่ยโดนเต็มเลยเนี่ยตาเนี้ย ยัดเข้าไปดิ ยัดเข้าไปดิดูดิยัดอัดหน้าไปดิคาเฟนี่ช้างล้างทีนึง บรรพบุรุษเหรอ บรรพบุรุษไททัน โดนไปสิ โอ้ดูความง่ายของการเล่นเมนทุกคนดูดิ easy จัดดูบ้านนี้ดิบ้านนี้ก็ชิวนะคือใครเล่นเมนต้นเกมนี่ชิวหมดนะครับ โลที ถ้าผมเจอเดมิผมเล่นเดมิเหมือนกันนะรอบเนี้ยเพราะว่าถ้าเราเล่นเดมิเจอบ้านช้างเนี่ยเราไหวนะ เฮ้ยเหมือนเขาจะเอามาเป่าผมแล้วเนี่ยเป่าขวาเนี่ย โอ้โหไม่เป็นไรนะอาจจะวางผิดฝั่งไปนิดนึงครับแต่ก็ไม่แย่ขนาดนั้นนะครับ ได้อยู่นะได้อยู่นะไม่แย่นะครับอันนี้ โอเค ยิงโดนนาคอสด้วย ยิงโดนนาคอสด้วยเป่าด้วยล้มไปดินาคอส สวยงามพระราม8พระราม9พระราม10ชึบปั๊บโอ้โหได้ม้ามาอีกหนึ่งตัวรู้เรื่องครับแบบนี้ อันนี้ถามว่าซื้อไหม รออะไรอะครับเกมเนี้ย ไหนๆม้ามาแล้วก็ต้องเอาให้สุดว่ะรอบเนี้ย อันนี้อาจจะขึ้นเน้นเวลขึ้นเวลเร็วไปก่อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้ช้างมันก็โหดไง อาเฟนี่มันก็แบกได้ ถ้าเราได้เดมิหรือได้นาคอสได้อะไรอย่างเงี้ยมันเก่งเลยไงนาคอสผมนาคอสเหลือ4ตัวอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับ รอบนี้ element 2บ้าน ถ้าบ้านอื่นได้เทรนกันเร็วเราอาจจะสู้ไม่ได้นะแต่ผมว่า ช้างเปิดล้างเลยนะตอนนี้ ผมเล่นเป็นช้างเปิดล้างนะครับผมคิดว่าน่าจะได้เปรียบ เดี๋ยวเอาช้างวางกลางเลยทุกคนตอนนี้ ช้างวางกลางเลยผมว่าช้างมันได้เปรียบแล้วตอนเนี้ย คาเฟ่อาจจะไม่ค่อยไหวแล้ว ผมว่าคาเฟ่ก็อาจจะไม่ค่อยไหวแล้วนะครับในตอนนี้นะครับ ก็เอาเป็นช้างนี่แหละเปิดล้างไปเลย เนี่ยเอาช้างเปิดล้างไปเลยสบายสุดแล้วเกมเนี้ย แค่นี้เอง ช้างเปิดล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆใครจะสู้เราได้วะ ช้างเปิดล้างเนี่ยดูดิ ม้าอยู่ใกล้ๆช้างก็ easy ปะตอนนี้ทุกคน โดดเรียบร้อย จบปะ รออะไรอะครับหลุดหมดอะนะใครเจอเราตอนเนี้ย หลุดเป็นโขงหลุดเป็นขางหลุดเป็นเข่งนะ บ้านนี้ ไม่มีนาคอสลำแต่ของเหมือนนาคอสลำได้ เจอบ้านเดอะคราวเดอะคราวเล่นนาคอสลำอ๋อโอเค3 demon เหรอ เล่นมาหลอด4เมน มาอาจจะเล่น 3D ก็ได้นะครับเกมนี้ เดี๋ยวขอดูของกันวีล่าโอเค เก็บวีล่าไว้ครับเผื่อได้เล่น mage นะอันนี้เดี๋ยวเราเก็บเงินขึ้น9เลยนะครับเพราะว่าเรา roll แล้วมันไม่เจออะไรไง ลงวีล่า3 demon ใส่เปต้าดีป่ะ3 demon ใส่เปต้าใช่ป่ะ มันใส่เปต้าโอเมนตอนนี้3 demon 3 mage ด้วยโหชิบหายแล้วตอนนี้ผมบอกให้ทุกคน โหดโคตร โหดโคตรโคตรบอกเลย โหดโคตรโคตรครับเกมนี้ ช้างล้างเรื่อยๆช้างล้างเรื่อยๆ3 demon ด้วยหมา3 demon หมา3 demon หมา3 demon มอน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  เป็นไงล่ะบอกเลย3 demon แม่งไม่อ่อนดอยนะเว้ย นี่เราเล่น4 element 3 demon 3 mage นะเว้ยโหดจัดอันนี้ โอ้ V2 ด้วยวีล่า2อีกเอาแล้วเกมนี้เอาเรื่องทุกคน มันจะมีบ้านนาคอสเปิดลำบ้านหนึ่งเห็นปะบ้านเนี้ย กำลังคิดอยู่ว่าจะวางตัวแบบไหนไงตอนเนี้ย แม่งมีคนดึงหลังด้วยบ้านหนึ่ง กำลังคิดอยู่จะเล่นยังไงแม่งมีนาคอสเปิดลำอีกบ้านหนึ่งมีเทนอีก โอ้เล่นยากอยู่แล้วเนี่ยเกมเนี้ย โอ้โหชิบหายละ แย่แล้ว ล้าง สวย ขอให้ช้างได้ล้างอ่ะทุกคนเป็นพอเลยเว้ยจริง ซิลเปิด skill สวย มาโดดโอเค3 demon ตีเข้าไปตีเข้าไปโดดโอ้โหเป็นไงล่ะ3 demon โดนผมไปสิ ไหลยาวว่ะทุกคนพลัง 3D ว่ะไม่ได้ใช้นานแล้วนะ3 demon โอ้ย โอ้ยมาแล้ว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  โอ้จริงว่ะทุกคนรอบนี้แต่บ้านนี้ไม่เอาโบเคนมาดึงผม ไม่เอาโบเคนมาดึงผมเนี่ยที่ปัญหา กลัวม้ากลัวผมกลัวว่าม้าเรามันจะแตกก่อนในปัญหานะครับเกมเนี้ย สวยช้างล้างเรื่อยๆอ่ะช้างมาล้างเรื่อยๆทุกคนดูดิหลุดปะบ้านเนี้ยหลุดดิ โอ้โหเรียบร้อยครับโดนเท่าไหร่อ่ะ20 30 40 50ต้องมีนะ โอ้บ้านเทน2แม่งเอาเรื่องว่ะทุกคน คือถ้าเราเอามารับเทนได้ผมว่าจบ บ้านล่างอ่ะ บ้านล่างเขามีเทลใช่ปะ เอาช้างรับเทลม้ารับเทนอะไหวแต่ว่าม้าผมมันจะเปิดโดดหรือเปล่าถ้ามันไม่ได้เปิดโดดอาจจะแพ้นะรอบนี้ โอเค ยาวๆครับ โอเค3 demon 4 element ไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้นะทุกคนนะ โอ้ย โบเคนดึงหลังชัดๆเลยเนี่ย โบเคนดึงหลังชัดๆเลยนะ เขาเล่นเป็นเทนเปิดศาสตร์ด้วยนะครับบ้านนี้ก็คือเทนใส่โอฟ บวกประมาณ50โอ้เปิดศาสตร์พอดีเลย ม้าผมน่าจะตายเลยมั้งโดนศาสตร์ทีเดียว อาจจะหาของให้ม้าสักชิ้นดีกว่ามั้งทุกคนตอนเนี้ย พวกเปิดโดดอะไม่ก็ทอยอะไรอย่างเงี้ย ม้าอาจจะทันนะครับ นาคอสกับแก๊กต้องรอได้บั๊กก่อนถึงจะเก่งว่ะ ตูเลนไม่น่าได้เล่นแล้วว่ะเพราะว่าเราเล่นเป็น4 element แบบนี้ไปแล้วอะ3 demon ไปแล้วผมว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปเล่นแบบอื่นแล้วนะ เกมเนี้ย โอ้โหสร้อยม่วง สวยจัด โอ้สวยจริงเกมเนี้ยใช้ได้เลย โอ้เดี๋ยวเราค่อยขึ้นเวลนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าขึ้นเวลเราไปลงอะไรมันจะดีไง เล่นแบบนี้ไปก่อนก็ไม่แย่นะบ้านนี้นาคอสลำบ้านนี้ก็นาคอสลำเหมือนกัน บ้านนี้ดึงหลัง บ้านนี้ดึงหลัง บ้านนี้เทนดึงหลังเหมือนกันว่ะ ช้างล้างช้างล้างช้างล้าง ชิปหายแล้วไง ชิปหายแล้วไงช้าง ล้มดิ ล้างสวยโอเค โอ้แม่งเอ้ยโดนเต่าแตก สวยแล้วกู สวยแล้วกู บ้านล่างไม่แตกด้วย บ้านโอ้โหงานเง่างานเง่าแบบนี้งานเง่า ได้เม็ดตัดเลือดสมุดว่ะทุกคนเม็ดนาคอสเปิดลำได้นะเนี่ย เอาไงดีวะนาคอสเปิดลำตัดดีปะวะทุกคน บ้านฝ่ายตรงข้ามแม่งแข็งกันจังวะ ไม่รอแล้วนะตอนแรกผมว่า จะรอก่อนนะ แต่ดูจากสถานการณ์แล้วรอไปก็น่าจะรอความตายอะตายเนี้ย นาคอสเปิดลำไปจบ ไปนาคอสเปิดลำตัดเลือดโหดๆไปเกมนี้ น่าจะได้อยู่นะนาคอสเปิดลำตัดข้างหลังโอเค ม้าไหลยาวช้างล้าง ช้างล้างโอเค โอเคสวย พลังสามม่อนพลังสามม่อนพลังสามม่อน โอเค พลังสามม่อนทุกคน ถ้าได้บัคสวยเลยนะเนี่ยได้บัคลงเป็นสี่ดวงตาโหดเลย บ้านเทนนี่แม่งไม่ล้มด้วยว่ะทุกคนบ้านเทนมันต้องเจอผมเว้ยบรรพบุรุษ carano เนี่ย ไหนเขาเล่นอะไรเขาเล่นเทล เล่นเทลเล่นเทนโดนผมแน่เกมเนี้ย โดนแบบไม่ต้องสืบเลยแหละจริงๆวะ เทนบุ๊กมาซ้ายม้าผมเปิดโดด ยังไงก็ไหววะเกมเนี้ยผมมั่นใจเลยยังไงก็ไหว กำลังคิดอยู่จะให้ช้างเปิดล้างดีไหม ผมว่าช้างเปิดล้างก็โอ้นะเกมเนี้ยผมว่าช้างยิ่งเปิดเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะเว้ย ถ้าช้างไม่เปิดเนี่ยเดี๋ยวปัญหา ช้างไม่เปิดเนี่ยปัญหาครับ ยิ่งช้างเปิดเร็วผมว่ายิ่งได้เปรียบตาเนี้ย โอ้โหล้มว่ะทุกคน อีลิเมนต์มันไม่สุดจริงเหรอวะ บ้านรถถังผมสู้ได้แตกปะวะไม่น่าแตกนะแบบนี้3 บวก 3เป็น6บวก4เป็น10ไม่น่าแตกอ่ะน่าจะเหลือนิดนึง ไม่น่าแตกไม่น่าแตก บ้านเดอะคราวผมสู้ไม่ได้เลยว่ะ ได้บักโอ้โหเนี่ยแหละที่ต้องการมานี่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 เลยมานี่เลยเกมเนี้ย มานี่เลยจ้า ได้เทเหรอจ้ามานี่ ผมว่าเจอบ้านนี้แน่เลยเดี๋ยวดูดิว่าเขาจะเล่นยังไง เกมเนี้ย มาดึงซิลแล้วมารับมาเกมนี้ สวยเปต้าเป่าสวยสามเดมอนสวย โดด โอ้ยเฮียมาไม่โดดชิบหายแล้วมึงล้มดิอย่างเงี้ย โอ้ไม่ไหวทุกคน เฮ้ยไม่ไหวได้ไงวะ อะไรวะไม่ไหวเฉยเลยบ้า ช้างเปิดล้างนะ เฮ้ย ช้างเปิดล้างแต่หมาไม่ไหวโหแม่งเอ้ยมัวแต่เอาม้ามารับเทลไอ้รับเทนไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร แม่งผมเอาม้ามารับเทนแล้วมันไม่ไหวไงครับคือถ้าม้าไม่รับเทนก็ยากไงต่อไปเจอบ้านย้อนสาม แม่ง เต็มระบบ โอ้เต็มระบบเลยทีนี้เต็มระบบเลย จริงเต็มระบบเลยครับแบบเนี้ย ม้าแม่งก็ตีไม่สุดประเด็นเลยอ่ะ โอ้อย่าแพ้นะเว้ยรอบนี้ต่อไปเจอรถถังแน่รถถังยอน3ดาว ยอน3ดาวยอน3ดาวเปต้าตี1ทีเข้ากลางได้ป่าวะ นาคอสลำยอนเอาโอเมนไปซ้ำยอนดีไหมวะเกมนี้ เอาโอเมนไปซ้ำยอนผมว่าก็น่าจะไหวนะครับม้าค้ำซ้าย น่าจะไม่เจอบ้านนี้แล้วนะเราเพิ่งเจอไปน่าจะเจอบ้านล่างเนี่ยชัวร์ๆเลยนะรถถังเนี่ย จังหวะวัดใจแล้วทุกคน4ตา3เด3เม4เมนเว้ย วัดกับพวกเหนือมนุษย์ โอ้โหได้แหวนอีกอันนึงเป็นเรื่องแบบเนี้ย เอาไงวะเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ย แล้วผมต้องเล่นอะไรอ่ะทุกคนครับถึงจะไหวอ่ะรอบเนี้ย ลิเลียลิเลียก็เอาเรื่องอยู่นะ นาคอส2ดาวเราเจอบ้านรถถังแน่ครับ ประมาณนี้แล้วกันเจอบ้านรถถังชัวร์ๆอยู่แล้วเราอย่าไปซีเรียสเลยตอนนี้ เจอบ้านรถถังแน่ๆครับ เหลือที่ว่าเราเอาลงหรือเปล่าแค่นั้นเอง ไหว ไหวมาโดดโอเค เอาเฮียช้างไม่ล้างอีกสวยแล้วกู โอ้ม้าโดน เชี่ยม้าโดน ไปต้านเปาสวยโอเคไหวอยู่ไหวชิว โอ้เกือบบ้านนี้มีใครแตก โอ้บรรพบุรุษด้วย โอ้โหเจอบรรพบุรุษไททันสวยแล้วไงทุกคน ถอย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 โอเค โหเทนแม่งอยู่ฝั่งนี้ว่ะทุกคน ผมไม่ต้องผมเหนื่อยแล้วนะรอบเนี้ยเอาเทน2ตัวผมแบบว่าเหนื่อยมากๆเลยรอบเนี้ย เทนมันเราแพ้ทางไง element อะ element แพ้ทางเทนอยู่แล้วไงทุกคนรู้มืออยู่นะตาเนี้ย น่าจะพอไหวนะรอบนี้ เพราะว่านาคอสมันในนี่ล้างให้เราแล้วด้วยไง นาคอสมันล้างให้เราแล้วด้วยครับอย่าให้เทตัวนี้มันลุกขึ้นมาได้อะถ้าเทตัวนี้มันลุกขึ้นมาไม่ได้ก็จบแค่นั้นเองครับมาดิ3 demon รู้จักเป้า3 demon 4เมนหายดิ GG เป็นไงครับทุกคนพลัง3 demon 4 ฟอร์4เมนเอาไปเล่นกันดูโหดจัด โหดจริงๆนางตังนิงเลยอะจังหวะนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนครับเปิดมาเกมแรกก็เรียบร้อยเลยครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ